สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปง่ายๆ กับวิธีการแก้ไขปัญหาฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี Drive ที่ลง Windows เต็ม หรือบางคนเรียกว่า Drive C นั่นแหละอันเดียวกัน วันนี้มี สี่ วิธีง่ายๆ แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งโปรแกรมให้ไปลองเล่นกันดูนะครับ เริ่มต้นกันที่วิธีแรกเลยก็คือการลบไฟล์ลบโปรแกรมนั่นเองนะครับ การลบไฟล์โดยปกติแล้วเราก็กดที่ไฟล์แล้วก็กดปุ่ม delete ซึ่งการทำแบบนี้นะไฟล์ที่เราลบไปเนี่ยมันจะไปอยู่ใน Recycle Bin นะครับ ดังนั้นเมื่อเราลบแบบนี้เสร็จแล้วเราต้องไปคลิกขวาแล้วก็เลือก Empty Recycle Bin ทิ้งแบบนี้ด้วยนะครับ มันถึงจะหายไปจาก Hard Disk หรือ เอส เอส ดี ของเราจริงๆ แต่ถ้าบอกว่าเราอยากจะลบแล้วให้มันหายไปเลยโดยที่ว่าไม่ต้องเข้าใน Recycle Bin อะลบแล้วมันบึ้มทิ้งหายไปจากเครื่องไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Delete มันก็จะขึ้นข้อความถามมาว่า are you sure you want to permanently delete this file นะครับ แปลเป็นไทยว่าคุณต้องการที่จะลบไฟล์นี้โดยถาวรหรือไม่นะครับ มันจะถามว่าจะลบจริงไหมเออ ถ้าเราจะลบก็กด yes นะครับ กดไปปุ๊บทีเนี้ยมันจะหายไปจากเครื่องเราเลย มันจะไม่ไปอยู่ใน Recycle Bin แล้วนะครับ ต่อมาเป็นการลบโปรแกรมนะครับ ก็วิธีปกติทั่วไปก็คือเข้าไปใน Control Panel เลือก Program and Feature นะครับ แล้วก็เข้าไปลบในนั้นก็ได้ หรือว่าจะไปคลิกที่ตัว Uninstaller ของแต่ละโปรแกรมก็ได้นะครับ มันลบได้หลายวิธีก็ตามวิธีที่ถนัดกันเลยนะครับ ลบไฟล์ลบโปรแกรมผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับ ก็คือใช้โปรแกรมพวก Disk Clean Up หรือว่าเป็นโปรแกรมพวกช่วยกำจัดขยะทั้งหลายนะครับ ถ้าบอกว่าไม่อยากจะโหลดโปรแกรมนะครับ อยากจะ Disk Clean Up เฉยๆใน Windows มีนะครับ กด Start ขึ้นมาพิมพ์ไปได้เลยครับ นี่ครับ Disk Clean Up ตัวนี้นะครับ ใช้ของ Windows ก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะให้มันหมดจดมากกว่าเดิม ผมแนะนำโปรแกรมตัวนี้นะครับ CCleaner นะครับ เคยแนะนำไปในหลายตอนแล้วนะ ก็จะแนะนำอีกตอนหนึ่งเนี่ยแหละนะครับ ตัว CCleaner นี้นะ มันเป็นโปรแกรมกำจัดขยะที่ฟรีและใช้ได้จริงนะ ไม่เหมือน Baidu ที่ว่ามัน วิธีการใช้งานของมันก็ง่ายๆ กด Analyze ไปแล้วก็คอยให้มันวิเคราะห์หาว่าไฟล์ขยะมันอยู่ส่วนไหนของเครื่องเราบ้างนะ คอยสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาโชว์บอกว่ามีอยู่ตรงนี้ อ้าวถามว่าลบตรงนี้กับลบ Recycle Bin มันต่างกันยังไงนะครับ Recycle Bin เนี่ยคือไฟล์ที่เราสั่งลบเอง คือเราไปกดแล้วเรา delete เองนะครับ แต่ไฟล์ที่ไอตัว CCleaner หรือ Disk Cleanup มันหาเจอเนี่ย มันเป็นไฟล์ที่ Windows หรือโปรแกรมต่างๆ สร้างขึ้นมานะครับ เอาให้เห็นง่ายที่สุดเหมือนเวลาเราเข้าเว็บนะครับ เข้าเว็บเปิดดูนู่นดูนี่มันก็จะโหลดรูปโหลดอะไรเก็บไว้ในเครื่องเราโดยที่เราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเวลาเปิดครั้งต่อไปมันได้เร็วไง เขาเรียกว่า cache พวกอะไรแบบนี้นะครับ พอเราเข้าเว็บเข้านู่นเข้านี่เยอะๆเนี่ย มันก็จะสะสมอยู่ในเครื่องนะครับ ทำให้มันก็กินพื้นที่ในเครื่องเราด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ลบนะครับ คือมันไปลบใน Recycle Bin ไม่ได้ โอเค ตรงนี้มาเสร็จแล้วพูดมาสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า มีไฟล์อะไรที่ลบได้บ้าง เห็นไหมเนี่ย Firefox Internet Cache ก็คือเราเคยเข้าเนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ในเครื่องเรานะครับ จะลบก็กด Run Cleaner นะครับ มันก็จะถามว่าจะลบจริงไหมก็โอเคนะครับ อันนี้บอกว่า Microsoft Edge Cache Database โอเค มันบอกว่าต้องปิด Microsoft Edge จะปิดไหม ไม่ต้องนะครับ เออ ก็แล้วแต่นะครับ จะปิดหรือไม่ปิดก็แล้วแต่นี้แล้วแต่เครื่องด้วยนะครับ ว่าใช้งานอะไรอยู่หรือเปล่า ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วก็ได้พื้นที่คืนมาอีก เท่านี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เมกะไบต์นะครับ ต่อมาวิธีที่ สาม ก็คือการปิด Hibernate แต่ก่อนที่จะไปปิดมันทำความรู้จักกับมันก่อนว่า Hibernate คืออะไรนะครับ โดยปกติแล้วหลายๆคนน่าจะคุ้นกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Sleep นะครับ Sleep ก็คือการกึ่งกึ่งปิดเครื่องนะครับ แต่คงสถานะสุดท้ายที่เราทำงานค้างไว้สมมติผมเปิดงานเปิดอะไรค้างไว้เนี่ย พอเรากด Sleep ปุ๊บ เหมือนเครื่องมันจะหลับไป แต่พอเราเปิดมาใหม่ปุ๊บ มันก็ทำงานได้ต่อเลยนะครับ การ Sleep เนี่ยมันเก็บข้อมูลลงไปในแรมนะครับ ซึ่งแรมมันต้องการพลังงานตลอดเวลาดังนั้น เวลาเรากด sleep เนี่ยเราต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา แต่การ Hibernate เนี่ยมันจะเปลี่ยนที่เก็บจาก ในฮาร์ดดิสก์แทนนะฮาร์ดดิสก์มันไม่ต้องการพลังงานถูกต้องไหมเวลาไฟมันหายไปข้อมูลมันก็ยังอยู่นะครับ ดังนั้นการ Hibernate เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการ sleep นะก็คือคงสถานะเดิมสุดท้ายของเครื่องไว้ แต่มันสามารถถอดปลั๊กได้นั่นเอง เพราะว่ามันย้ายไปเก็บในฮาร์ดดิสก์ไง แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ดังนั้นก็ปิดมันซะ ส่วนวิธีปิดนะครับ ก็คลิกขวาที่ Start เลือก Command Prompt ตัวนี้นะครับ อันที่เป็น Admin นะครับ กด Yes ไป พิมพ์ตามนี้เลยครับ power cfg exe slash hibernate off นะครับ ตรงนี้เป็น off ถ้าใครบอกว่าอยากจะใช้อยากจะเปิดมันกลับมาก็เปลี่ยนจาก off เป็น on แค่นั้นพอแล้วกด enter ตอนนี้เราปิด Hibernate แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้พื้นที่ hard disk กลับคืนมา ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ประมาณเป็นหลักกิกะไบต์อยู่อะโอเค ตรงนี้วิธีที่ สาม ปิด Hibernate แล้ววิธีที่ สี่ วิธีสุดท้ายครับ เรามาส่องฮาร์ดดิสก์กันว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง มีข้อมูลอะไรที่ว่ามันหนักๆฮาร์ดดิสก์อยู่บ้างนะครับ โดยใช้โปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมที่ผมจะแถมให้ไปเล่นกันนั่นแหละนะ มันสามารถโหลดได้ฟรีจากลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์คำอธิบายวิดีโอเข้าไปกดโหลดได้เลยจากเว็บโดยตรงของเขาเลย ชื่อโปรแกรมก็คือ Space Sniffer นะครับตัวนี้ ก็เป็นโปรแกรมที่ว่าเอาไว้ดูนะครับ วิธีการใช้งานก็คือดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาผมแนะนำให้ run as admin นะครับ บางทีมันไม่เจอไฟล์ไม่เจออะไรบ้างนะครับ run as admin ปุ๊บ มันก็จะให้เลือกนะว่าเราจะดูได้ไหนนะครับ ฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี หรืออะไรตัวไหนนะ แฟลชไดรฟ์อะไรก็ดูได้เหมือนกันนะ ทีนี้ผมจะดูไดรฟ์ C ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกไปก็ได้นะครับ ปุ๊บมันก็จะสแกนไดรฟ์สักแป๊บหนึ่งว่ามันมีอะไรอยู่ในฮาร์ดดิสก์บ้างนะครับ มันก็วิ่ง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 อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ช่องที่ว่าเนี่ยเห็นไหมช่องกรอบใหญ่ๆเลยก็คือมันกินพื้นที่ไปเยอะแต่กรอบเล็กๆพวกเนี้ยมันกินพื้นที่ไปน้อยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องผมกินอะไรเยอะสุด นี่ครับ Dropbox ครับ หกจุดเก้า กิก เห็นไหมถ้าเราย้าย Dropbox ไปฮาร์ดดิสก์ตัวอื่น หรือว่าเราลบไฟล์ใน Dropbox เนี่ยเราก็ได้พื้นที่คืนมานะครับ อันนี้เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ เอามาส่องดูว่าเออบางทีเรานั่งหาเปิดเข้าไปในฮาร์ดดิสก์แล้วเรานั่งหาว่าเฮ้ยมันไฟล์ไหนมันโฟลเดอร์ไหนเราคงไปคลิกขวา property ทุกโฟลเดอร์ไม่ไหวถูกต้องไหมเราอยากรู้ว่าโฟลเดอร์ไหนมันกินเครื่องเรากันแน่วะเออโฟลเดอร์มันเยอะเลยแบบนี้แนะนำโปรแกรมตัวนี้นะครับที่ว่าเปิดเข้าไปเราเห็นหมดเลยเห็นภาพหมดเลยว่าเอออันนี้กินเยอะเว้ยอันนี้โฟลเดอร์นี้น้อยนิดเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ดูได้ตรงจุดโอเค Dropbox กินเยอะเข้าไปเลยเข้าไปดูใน Dropbox เลยนี่ Dropbox ผมคลิกขวาดู property ดูเห็นป่ะกินไปหกกิกแบบนี้เราก็ต้องไปจัดการให้มันถูกจุดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสี่วิธีกับอีกหนึ่งโปรแกรมจริงๆมันก็สองโปรแกรมนะแต่ CCleaner คือมันรู้จักกันดีอยู่แล้วส่วนใครที่จะถามวิธีการโหลดโปรแกรมนะครับฟังให้ดีนะครับมีลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างกดดูได้ครับสามารถโหลดได้ครับไม่ต้องคอมเมนต์ถามนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดฟิชเฮเว่น หรือว่าทาง Channel YouTube Channel นี้นะครับแดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวีสวัสดีครับ